สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชา Grammar นั่นเองค่ะอ่าวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น ไปดูกันเลย เย้ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะอ่าวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องอะไรกันเด็กๆ มาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่อง adjective นั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเปิด dictionary ไหมคะ แล้วเราก็จะเจอตัวอักษรย่อว่า A D J ใช่ไหมคะ แล้วเรารู้ไหมคะว่า A D J ย่อมาจากอะไร A D J นะคะ ย่อมาจาก adjective นั่นเองค่ะ แล้ว adjective คืออะไรนะ adjective นะคะก็จะทำหน้าที่ขยายคำนามหรือสรรพนาม ให้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมีลักษณะอย่างไร เช่น สูง ต่ำ ดำ ขาว ยาว สั้น แล้วก็มีอะไรอีก ดี เลว happy ไม่ happy ใช่ไหมคะ อ่ะ อาจจะบอกว่าเศร้า เบื่อ หรืออะไรอย่างนี้ ให้เราแบบว่าเหมือนเป็นตัวขยายสิ่งต่างๆ คำนามคืออะไร คำนามก็คือคน สัตว์ สิ่งของ สรรพนามคืออะไร ก็คือเป็นบุคคลที่เราใช้แทนใช่ไหมคะ เช่น เธอ เขา นู่นนี่นั่น ถูกไหมคะ อ่า แล้ว adjective เนี่ย วางอยู่ส่วนตรงไหนของประโยคนะ อ่า เด็กๆ มาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ วางไว้หน้าคำนามนั้นๆเลย เช่น she wants a red rose from her boyfriend นั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆ เห็นตัวสีชมพูที่คุณแนน mark ไว้ไหมคะ อ่า ตัวสีชมพูนั้นก็คือ adjective นั่นเองค่ะ rose ก็คือคำนามใช่ไหมคะ ส่วน red เนี่ยเป็นคำขยายคำนามนั่นเองค่ะ เพื่อบ่งบอกว่าสิ่งนั้นมีลักษณะอย่างไร เช่น ดอกกุหลาบนี้มีลักษณะเป็นสีอะไรคะ แดงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆดูข้อที่สองค่ะ adjective เนี่ยวางไว้หลัง verb to be ค่ะ เช่น she was happy yesterday หล่อนเนี่ยมีความสุขมากเลยเมื่อวานนี้นะคะ อ่า วางไว้หลัง verb to be เด็กๆ เห็น verb to be ไหมคะ นั่นก็คือ was นั่นเองนะคะ was เป็นหนึ่งใน verb to be นะคะ เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วเด็กๆ สังเกตได้จาก yesterday นะคะ อ่า อย่างนี้แปลว่าหล่อนเนี่ยมีความสุขเห็นไหมคะ อ่า happy ใช่ไหมคะ เป็น verb to be ที่เป็นขยายคำสรรพนาม คำสรรพนามนั่นก็คือคำว่า she นั่นเองค่ะ เพื่อบ่งบอกว่าเขาคนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ adjective ค่ะ วางหลังกริยา เช่น look taste feel อ่า อันนี้ก็เป็นกริยาใช่ไหมคะ เมื่อวางหลังกริยาแล้วเนี่ยจะมีความหมายอย่างไรไปดูกันค่ะ You look beautiful in this dress. คุณเนี่ยดูสวยมากเลยเมื่อคุณเนี่ยใส่ชุดเดรสชุดนี้นะคะ อ่า แล้ว beautiful เนี่ยขยายคำอะไรคะ ขยายคำว่า you ใช่ไหมคะ เออเนี่ยคุณเนี่ยดูสวยมากเลย เห็นไหมเออเขาบอกไว้ไว้ไหมคะว่าเดสสวย เขาไม่ได้บอกว่าเดสสวยใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่าคุณเนี่ยสวย คุณดูดีอ่ะ เวลาที่คุณแต่งตัวแบบเนี้ยเขาบอกว่าเราดูดี เขาไม่ได้บอกว่าเดสดูดี นั่นเองค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งดีกว่าค่ะ Soup tastes good อ่า ซุปถ้วยนี้เนี่ยมีรสชาติดีมากเลย อ่า อย่างนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยบอกว่า อ่าเขาเขาขยายรสชาติของซุปใช่ไหมคะ ว่าเพื่อบ่งบอกว่าซุปถ้วยนี้เนี่ยมีรสชาติดีนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูการแบ่งประเภทของคำคุณศัพท์กันนะคะ ประเภทของคำคุณศัพท์มีอะไรบ้างดูค่ะ ข้อ หนึ่ง descriptive adjective ก็คือเป็น adjective ที่บอกลักษณะค่ะ เช่น good bad fat thin อ่า long short อย่างนี้นะคะ อ่า ก็จะเป็นคำทั่วๆไปที่บอกลักษณะของสิ่งของนั้นๆ อ่า รสชาตินั้นๆ เดสนั้นๆ สีนั้นๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ ต่อมาข้อ สอง นะคะ proper adjective บอกสัญชาติค่ะ เช่น Thai German Japanese Chinese อย่างนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ สาม ค่ะ quantitative adjective บอกปริมาณค่ะ เช่น much little some any all ก็คือบอกปริมาณจำนวนนั่นเองค่ะ เพื่อให้เราพอจะนึกภาพบอกว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไร ต่อมาข้อที่ สี่ นะคะ numeral adjective เป็นการบอกจำนวน แต่เป็นจำนวนที่อย่างเช่น one two three first second third อ่า single double triple อ่า เด็กๆ รู้ไหมคะว่า single คืออะไร single ก็คือมี หนึ่ง อย่าง double ก็มี สอง อ่า นี่ก็เป็นการบอกจำนวนแล้วใช่ไหมคะ triple แปลว่า สาม นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ ห้า distributive adjective คือ adjective แบ่งแยกค่ะ เช่นคำว่าอะไรบ้าง each every นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ หก interrogative adjective นะคะอ่าเป็นการ adjective ที่บอกคำถามนะคะ เช่น what which นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ Demonstrative adjective นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ชี้เฉพาะ เช่น this that this those นั่นเองค่ะ this นั่นคืออะไร นี่คือ that นั่นคือ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ แปด ค่ะ possessive adjective นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของค่ะ เช่น my your ours เป็นต้นค่ะ เช่นอะไร my friend your friend our friend อย่างนี้นะคะเด็กๆ อ่า เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ นี่คือของฉัน นี่คือของคุณ นี่คือของพวกเรา นี่คือของพวกเขา นี่คือของมันนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆ พอจะเข้าใจมากขึ้นไหมคะว่า adjective คืออะไร เด็กๆ คะครูแนนว่าเราเนี่ยเจอ adjective ในชีวิตประจำวันเยอะมาก แต่บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า adjective เนี่ยมีอะไรบ้าง นั่นเองใช่ไหมคะ สมมุติว่าครูแนนบอกว่า dress ตัวนี้มีลักษณะยาว เราจะเจอประเภทที่หนึ่งเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็ประเภทประเภทที่ แปด ที่เยอะมากๆด้วยเช่นกันใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่น dress ยาวอ่ะ long dress อย่างนี้ใช่ไหมคะ long เนี่ยก็คือเป็นอะไรคะ เป็น adjective ที่ขยาย dress red rose เห็นไหมคะ ดอกกุหลาบสีแดงอย่างนี้เราก็บอกว่าอะไรคะอ่า red เนี่ยก็คือเป็น adjective ใช่ไหมคะ ที่ขยาย rose อย่างนี้ค่ะเด็กๆ หรือว่าเป็น black eye ที่เราเรียนกันในบทที่ สอง นั่นเองใช่ไหมคะ ที่เราเนี่ยบอกว่า เอ๊ะ คนคนนี้มีลักษณะอย่างไร black hair มันก็เป็นการที่เราเนี่ยบอกลักษณะของสิ่งนั้น เช่น black hair ก็คืออะไรคะ ผมสีดำ ผมมีลักษณะที่เป็นสีดำ ถ้าพูดว่าผม ผมก็เป็นคำนามทั่วๆไป แต่เรานึกออกไหมคะว่าผมเนี่ย คนนั้นสีอะไร คนนี้สีอะไร ไม่ออกใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องมี adjective เนี่ยมาไว้เพื่อบอกลักษณะให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เช่น blue eye อ่า ตาสีฟ้า ถูกไหมคะ ถ้าเราบอกว่าตา ตาก็เป็นคำนามทั่วไป แต่ทุกคนตาสีเหมือนกันทั่วโลกไหมคะ ไม่เหมือนถูกไหมคะ เราก็เลยต้องบอก อ่า เราเลยต้องมีคำขยายสิ่งนั้นๆ ให้เรานึกภาพออกได้มากขึ้น เช่นคนนี้อ้วน คนนี้ผอม อย่างนี้ ทุกคนมีลักษณะทางกายภาพเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนใช่ไหมคะ อ่า ฉะนั้น adjective เนี่ยเด็กๆ พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยมีไว้ให้เราเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ให้มันเป็นการบอกลักษณะของสิ่งสิ่งนั้น เช่นกุหลาบมีหนามสีแดง มีอะไรอีกคะ ดอกบานเย็นสีชมพู ดอกลิลลี่สีส้ม อย่างนี้ค่ะ ดอกอะไรดอกทิวลิปสีม่วง อย่างนี้ ให้เรานึกออกผมสีดำ ผมสีน้ำตาล ตาสีฟ้า ตาสีเขียว ตาสีเทา ตาสีดำ ตาสีน้ำตาล คนนี้ undertone ฟ้า คนนี้ undertone เหลือง นั่นเอง เห็นไหมคะเด็กๆ มันก็จะช่วยให้เด็กๆ เนี่ยนึกภาพออกมากยิ่งขึ้น เวลาที่เราอธิบายลักษณะของใครของสิ่งไหน ให้คนอื่นเนี่ยได้รับรู้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆ อ่า ไม่ต้องดีใจค่ะ แต่ว่าครูแนนอยากให้เด็กๆ เนี่ยฝึกหมั่นทบทวนนะคะ เรื่องนี้ครูแนนมีไว้เพื่อเป็นความรู้ในการที่ว่าเราเปิด dictionary เวลาเราจะหาคำศัพท์หรืออ่าในหรือว่าเราจะใช้ adjective เนี่ยในการอธิบายลักษณะของสิ่งของทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นความรู้รอบตัวนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ